หนึ่งสองสามสี่ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์ออกรับบิณฑบาตที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับนี่ใกล้ๆนี่นะครับ บ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับเนื่องจากมีหลายซอย ก็เลยแบ่งครูบาอาจารย์ไปได้หลาย ซอยด้วยกันนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ อากาศเย็นเลยนะครับช่วงเช้าๆนะครับ บ้านปฏิรูปอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับหลังจากเสร็จงานปฏิบัติธรรมที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ก็เดินทางมาที่นี่นะครับเนี่ย ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับบางส่วนยังเดินทาง ไปร่วมงานนะครับอายุวัฒนมงคล พระเดชพระคุณ พระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะครับหลวงตาสมพร ที่วัดสุทธิวนารามนะครับทั้งแม่ชีทั้งครูบาอาจารย์นะครับ บางส่วนที่ตกรถนะครับไปไม่ได้ก็ มา พักรอนะครับอยู่ที่วัดบ้านปฏิรูปนี่นะครับ งานปฏิบัติธรรมเริ่มวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับไปจนถึง วันที่ยี่สิบสี่นะครับ วันที่ยี่สิบสามนะครับจะเป็นพิธีฉลอง สัญญาบัตรพัดยศนะครับพระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตตาธิคุณ นะครับ ลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ถือว่าเป็นประธาน คณะศิษย์พระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธรก็ว่าได้นะครับ หรือ ญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนี่นะครับ ไปขอ กับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับเพื่อมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็พิจารณาใคร่ครวญนานนะครับ ค่อยส่งมาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่นะครับนี่ เด้อวันนี้ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยม ชาวบ้านปฏิรูปนะครับผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับใส่บาตรให้แก่คณะสงฆ์นะครับนี่ เด้อคณะสงฆ์ที่เดินทางมาปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ แต่ว่าแยกออกเป็นหลายซอยนะครับก็เลยเหลือจำนวนเท่านี้นะครับเนี่ย สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ บ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ เด้อคณะสงฆ์ที่เดินทางมาแต่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ โอ้หลายที่ด้วยกันนะครับค่อยมาถึงวัดบ้านปฏิรูปนี้นะครับ เริ่มงานปฏิบัติธรรมวันที่ สิบห้านะครับกุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ เด้อวันที่ยี่สิบสามนะครับมีงาน ฉลองสัญญาบัตรพัดยศด้วยนะครับ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ มีพระภิกษุสงฆ์ผู้บวชใหม่นะครับ เดินตามหลังนี้นะครับ เนื่องจากมีหลายซอยนะครับก็เลยได้แยกออกไปบิณฑบาต แบ่งไปนะครับก็เลยเหลือคณะสงฆ์จำนวนเท่านี้นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็ไปร่วมงานบุญอายุวัฒนมงคลนะครับหลวงตาสมพรนะครับ พระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะครับ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สาธุสาธุ หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ มีตัวเล็กๆด้วยนะครับนี่สอง หนูน้อยสอง <laughs> หนูน้อยนะครับ โอ้ไม่หนาวเลยนะครับ ไม่ใส่เสื้อกันหนาวเลยนะครับนี่ บ่หนาวบ่คือบ่ใส่เสื้อกันหนาวฮะ ชื่ออะไรครับเนี่ย อ้าคือเก่งให้เด้อฮะ
นอนเราก็ตื่นลูก
นอนคนตื่น ไม่ใส่เสื้อกันหนาวเลยนะครับเนี่ย ผู้นี้ซื้อว่างไหนนี่ผู้นี้ โอ้ยทำไมหน้าตึงจังเลยนี่ฮะ นะครับหนูน้อยบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม ตื่นมาร่วมใส่บาตรแต่เช้าๆนะครับเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารนะครับอาหารแห้งน้ำดื่มนะครับจตุปัจจัยนะครับกับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนะครับปฏิรูปของเราทั้งสองหมู่นะครับ ก็เรื่องในงานนะครับปฏิบัติธรรมนะครับที่จะ เกิดขึ้นในระหว่าง
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมบ้านปฏิรูปนะครับ บ้านปฏิรูปอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับนี่ทำบุญใส่บาตร เด้อ ก่อนที่จะถึงงานปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ คณะสงฆ์ก็จะออกรับบิณฑบาตแบบนี้มาไปจนถึงวันที่สิบห้านู่นนะครับ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยม ชาวบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ คุณตาคุณยายนะครับนี่มีแต่คุณยายนะครับ พร้อมด้วยหลานน้อยนะครับนี่ ใส่บาตรในช่วงเช้าๆนะครับ ในช่วงก่อนที่งานปฏิบัติธรรมยังไม่ถึงนะครับยังไม่ได้เริ่มนะครับวันที่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ เริ่มงานปฏิบัติธรรมไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบสี่นะครับก็จะมีคณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาตแบบนี้นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยหลายซอยนะครับก็เลยถูกแบ่งออกไปนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ ชื่ออะไรครับเนี่ย หืม <laughs> หนูคิมนะครับเนี่ย ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คุณตาคุณยาย บ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ ใส่บาตรแก่คณะสงฆ์นะครับมีหลายซอยนะครับบ้านปฏิรูปก็เลย คณะสงฆ์ถูกแบ่งออกเป็นสามสายนะครับ ก็เลยเหลือจำนวนเท่านี้นะครับอีกส่วนหนึ่งก็เดินทาง ไปร่วมงานบุญนะครับอายุวัฒนมงคลหลวงตาสมพรนะครับพระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะครับ โน่นวัดสุทธิวนารามบึงกาฬนู่นนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงนะคุณยายเด้อ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คุณโยมประพันธ์ผาดานแก้วนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องถ่ายภาพเลยนะครับนี่ พร้อมครอบครัวนะครับทำบุญใส่บาตรนะครับลูกหลานคุณแม่ตุ่นแก่นแก้วนะครับนี่ โอ้บริวารเยอะเหลือเกินนะครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับวัดบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับโยมประพันธ์ผาด่านแก้วนะครับนี่ เดือพร้อมครอบครัวนี่พ่อบ้านเนาะนี่เนาะ พ่อบ้านและก็ลูกสาวนะครับ เด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
สาธุ
ประพันธ์ผาด่านแก้วเนาะ
โดยค่ะ
สาธุสาธุ หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมาดิศักดิ์อุปวัฒโนขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ คณะสงฆ์นะครับออกรับบิณฑบาตจากญาติโยม วัดบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับตรงกับพระอาทิตย์เลยนะครับนี่ พระอาทิตย์ยามเช้านะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับนี่ เด้อ ก่อนถึงงานปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับคณะสงฆ์ก็จะออกรับบิณฑบาต จากญาติโยมแบบนี้นะครับนี่ แต่ว่าถูกแบ่งไปหลายสายนะครับก็เลยเหลือไม่มากรูปเท่าไหร่นักนะครับ วันนี้ออกรับบิณฑบาตวันแรกนะครับจนถึงวันที่สิบห้านู่นนะครับนี่ สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ
หมูหยองนั่งลงลูกนั่งลง
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
มีพระใหม่นะครับบวชใหม่นะครับเดินตามหลังนี่นะครับ ผ้าจีวรก็มีแต่จะหลุดลุ่ยนะครับ พอดีมันตรงกับแสงพระอาทิตย์พอดีนะครับก็เลยขออนุญาต ถ่ายภาพนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆคณะสงฆ์ออกรับบิณฑบาตนะครับ บ้านปฏิรูปอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ ก่อนถึงงานปฏิบัติธรรม งานปฏิบัติธรรมนี่เริ่มวันที่สิบห้านะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับคณะสงฆ์ไป ร่วมงานบุญอายุวัฒนมงคลนะครับหลวงตาสมพร พระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะครับที่วัดสุทธิวนารามนะครับ พร้อมด้วยแม่ขาวแม่ชีนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมผู้ให้การ อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับบ้านปฏิรูปนะครับนี่ พระอาทิตย์สองตานะครับมองไปในมืดหมดเลยนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
อภิวาทนา สีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
หนึ่งสองสามสี่ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคณะสงฆ์ ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมวัดบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมนะครับก่อนถึงวัน ปฏิบัติธรรมกรรมฐานนะครับเปิดงานวันที่สิบห้านะครับ เด้อแต่ว่า มีหลายซอยนะครับบ้านปฏิรูปก็เลยถูกแยกออกนะครับ แบ่งไปซอยนั้นซอยนี้ก็เลยเหลือ พระภิกษุสงฆ์อยู่ไม่มากนะครับแต่ละสาย ที่ออกรับบิณฑบาตนะครับแบ่งไปสามสายนะครับ คณะสงฆ์อีกส่วนหนึ่งก็ไปร่วมงานอายุวัฒนมงคลนะครับ พระเดชพระคุณ หลวงตาสมพรนะครับพระครูภาวนาธรรมวิสุทธิ์นะครับที่วัดสุทธิวนารามนะครับบึงกาฬนู่นนะครับ เด้อขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขคนเด้อ สาธุสาธุ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนะครับผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับใส่บาตรคณะสงฆ์นะครับ เด้อ ที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกันที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับมีพระใหม่ บวชเมื่อวานนี้นะครับนี่ห้ารูปด้วยกันนะครับแต่ว่าถูกแยกไปบิณฑบาตสามซอยสามสายนะครับก็เลยเหลือ จำนวนไม่มากนะครับนี่ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนา วัดบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ เป็นอนุสรณ์ชีวิตนะครับปีละครั้งนะครับจะได้มา ที่บ้านปฏิรูปนี้นะครับก่อนที่ถึงงานปฏิบัติธรรมก็จะได้ออกรับบิณฑบาตแบบนี้นะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะลัง
นะครับย้อนแสงพระอาทิตย์พอดีพอดีนะครับเนี่ย ถ่ายภาพไว้แต่มันมองไม่เห็นนะครับ ด้านหน้านะครับนี่ญาติโยม ชาวบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ คุณพ่อใหญ่ม้วนนะครับ ผู้บารมีคุณแม่กานะครับเป็นโยมพี่สาวของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่ แต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ เหลือแต่พระเยมม้วนไว้นะครับทิ้งคู่บารมี ไว้นะครับนี่โยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับนี่ พ่อใหญ่ม่วนปีนี้อายุหลายปานใดเนาะปีนี้ อายุหลายปานใดพ่อใหญ่ปีนี้ อายุหลายปานใดปีนี้ อายุ
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่ปี แปดสิบสี่ปีนะครับนี่ ป้าดสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ เป็นโยมพี่เขยของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ คู่บารมีของคุณแม่กากาสีนาชัยเวียงนะครับ แต่ว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับนี่ เด้อมีหลานน้อยนะครับน่ารักเลยนะครับ พระใหม่นะครับกำลังลุ้นอยู่ว่าพระจะหลุดตอนไหนนะครับเนี่ย เด้อ นะครับเป็นสิ่งที่ยากนะครับยากที่สุดสำหรับพระใหม่ก็คือ การคุมผ้านะครับ ปกติอะไรที่ใหม่ๆจะดีนะครับแต่พระใหม่นี่ลำบากเหลือเกินนะครับ จะไปไหนมาไหนนี่ยากทุกอย่างนะครับแต่ว่าพอนานไป นะครับ หนึ่งเดือนสองเดือนก็จะสะดวกนะครับ เด้อ โดยเฉพาะผ้าจีวรเนี่ยครับผ้าพื้นเดียวนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมนะครับ รุ่นพระไม่วสันเดนี่พาสิดุษนอวะ
<laughs> บ่เป็นหยังดอก
เดี๋ยวก็เข้าวัดแล้ว
มองเห็นกำแพงวัดแล้วนะครับนี่ เหลือไม่ไกลแล้วนะครับจุดหมายนะครับหวั่นใจกับพระไม่นะครับกลัวผ้าจะหลุดกลางทางนะครับ ไม่ใช่ง่ายๆเด้อนะครับเข้าใจว่าคน ที่ไม่อยากบวชนะครับแต่ว่าพอบวชนานไปก็สะดวกนะครับ ญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับนี่ ทำบุญใส่บาตรเช้าๆนะครับเป็นญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับในช่วงงานปฏิบัติธรรม คณะสงฆ์ก็จะออกรับปฏิบัติ ออกบิณฑบาตแบบนี้นะครับ จนถึงวันที่สิบห้านะครับเปิดงานแล้วค่อย ไม่ได้ออกบิณฑบาตนะครับแต่ว่ามีหลายซอยนะครับก็เลยแบ่งไป ซอยนั้นซอยนี้ก็เลยเหลือเพียงเท่านี้นะครับพระที่บิณฑบาตด้วยกันนะครับ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อโยมพ่อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
โอ้ลมเดียว <laughs> ยนยิ้ม ยายบ่ทันเลยไปเพิ่นบ่อยู่เฮือนว่าเนี่ยเขาเอิ้นไปไปไปเฮ็ดนาเพิ่นว่า
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกคนเด้อ
สาธุค่ะ
เต็มบาทเลยนะครับนี่
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
หนึ่งสองสามสี่ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยม ชาวบ้านปฏิรูปนะครับอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับทำบุญใส่บาตร ในช่วงเช้าๆนะครับ เป็นญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับแต่ภาพมันย้อนแสงนะครับนี่ ภาพย้อนแสงนะครับ ครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับเดินทางมาด้วยกันแต่ว่าโดน แยกออกด้วยหลายซอยนะครับ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ มีหลายซอยนะครับก็เลยถูกแยกออกไป แบ่งไปนะครับเพื่อให้ทั่วถึงนะครับก็เลยเหลือคณะสงฆ์จำนวนไม่มากเท่าไหร่นักนะครับ เด้อ เหลือไม่ไกลแล้วนะครับก็จะเข้าสู่ วัดนะครับเห็นกำแพงวัดข้างหน้านะครับ บ้านปฏิรูปอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ มีงานปฏิบัติธรรมเริ่มวันที่สิบห้านะครับ สิบห้ากุมภาพันธ์ ของทุกปีทุกปีนะครับ ก่อนจะถึงวันปฏิบัติธรรมคณะสงฆ์ก็จะออกรับบิณฑบาตแบบนี้นะครับ บิณฑบาตไปจนถึงวันงานปฏิบัติธรรมนะครับค่อยฉัน ภายในวัดนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เด้อผู้ใดใครก็ตาม จะมาร่วมบุญนะครับปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมนะครับที่วัดบ้านปฏิรูปนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับเดินทางมาก่อนเลยนะครับ วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ถึงวันที่ ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ วันที่ยี่สิบสามนี่มีพิธี ฉลองสัญญาบัตรพัดยศนะครับพระอาจารย์พระครูวิจิตรสุตาธิคุณนะครับ เป็นศิษย์ชั้นต้นๆของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เกิดที่ถิ่นฐานบ้านเกิดนะครับที่บ้านโพนแพงอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นโยมอุปถากของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พอบวชเข้ามาใหม่ๆนะครับ บวชตั้งแต่อายุยี่สิบนู่นนะครับ บวชเข้ามาใหม่ๆไม่กี่วันนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็พา ไปปฏิบัติธรรมกรรมฐานกับหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับ โยมเขาเรียกให้รอนะครับ มีข้อวัดปฏิบัติที่เรียบร้อยนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาชื่นชมนะครับ เวลามีการมีงานอะไรนะครับพระอาจารย์พระครู จะเป็นประมุขประธานของลูกศิษย์ลูกหานะครับพระเดชพระคุณหลวงตา นะครับ ถือว่าเป็นประธานคณะศิษย์พระเดชพระคุณหลวงตาก็ว่าได้นะครับ เป็นศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ นะครับพระเดชพระคุณหลวงตาให้ความไว้วางใจนะครับ มีงานต่างๆนะครับ ก็จะให้ดูแลนะครับ ญาติโยมชาวบ้านปฏิรูปนี่นะครับไปขอนะครับมาเป็นเจ้าอาวาสนะครับเพื่อดูแล วัดบ้านปฏิรูปในสมัยก่อนนู้นนะครับพระเดชพระคุณหลวงตาก็เลยอนุญาตนะครับ สาธุสาธุ มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดบ้านปฏิรูปนี้นะครับเนี่ย ไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ พัฒนา วัดวาศาสนานะครับเจริญก้าวหน้ามาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เด้อ นะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับจะมีพิธีฉลองสัญญาบัตรพัดยศนะครับ ได้เลื่อนสมณศักดิ์นะครับส่วนรายละเอียด ต่างๆนั้นค่อยฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมอาตมาภาพก็ไม่ถนัดเหมือนกันนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล นะครับจะเดินทางมามุทิตาสักการะนะครับ ขอบุญจากพระอาจารย์พระครูท่านนะครับร่วมมุทิตา ชื่นชมยินดีนะครับวันที่ยี่สิบสามนะครับ เป็นวันฉลองสัญญาบัตรพัดยศนะครับ แต่ว่างานปฏิบัติธรรมเริ่มไปตั้งแต่วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นะครับ สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณยายเด้อ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระ